ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำจากเทือกเขาพังเหยไหลลงอ่างลำคันฉูและล้นสปิลเวย์หลากเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรบ้านทุ่งเสมียนตราตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิระดับน้ำสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตรชาวบ้านต้องอยู่อย่างยากลำบากส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูงขึ้นอีก สิบห้า เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งสูบน้ำป้องกันน้ำท่วมโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามศบครายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย อาการหนักต้องใช้ท่อช่วยหายใจ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย รักษาหาย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ส่วนที่ชลบุรีมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่ม สี่ ราย ส่วนใหญ่ยังเป็นการติดเชื้อในสถานประกอบการและตลาดสด ด้านคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาสั่งปิดตลาดสุรนารีต่อไปไม่มีกำหนดหลังพบว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการตลาดไม่มีมาตรการสาธารณสุขทำให้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว สี่ร้อยแปดสิบหก ราย